กู้ห้าปัญหาผิวพังให้กลับมาปังนะคุณ ไม่ว่าจะเป็นผิวขาดความชุ่มชื้นผิวแห้งกร้าน ผิวลอกเป็นขุย ผิวไม่เรียบเนียนแถมหมองคล้ำนะคะ ด้วย CeraVe Lotion เขาเป็นสูตรคืนความชุ่มชื้นแล้วก็ปรับสมดุลให้กลับคืนสู่ผิวได้ยาวนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มองว่าหลายคนคุ้นหูกับสูตรนี้นะ แต่จะ work แค่ไหนหวังพาเช็คพร้อมกันแบบละเอียดยิบในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ ผิวอ่อนแอเนี่ยกลายเป็นปัญหาหลักปัญหาหนึ่งของคนในยุคนี้เลยเนาะ ผิวที่เริ่มอ่อนแอคุณคุณเขาจะมีอยู่ห้าสัญญาณด้วยกัน อันแรกคือผิวขาดความชุ่มชื้น ผิวแห้งกร้าน ผิวลอกเป็นขุย ไม่เรียบเนียน แล้วก็มีหมองคล้ำด้วย ซึ่งตัวการหลักๆที่ทำให้ผิวเราขาดความสมดุลแบบนี้คุณ ก็คือการที่ skin barrier ของเราเนี่ยถูกทำลาย เกราะป้องกันผิวไม่แข็งแรงพอนะ พอเจอกับมลภาวะฝุ่นละออง สภาวะแวดล้อมที่ไม่ดีกระตุ้นผิวใช่ไหมทำให้ส่งสัญญาณห้าแบบเนี่ยออกมา ซึ่งลักษณะของผิวแบบที่หมองว่าเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไป อย่างผิวที่ขาดความชุ่มชื้นสังเกตนะ ก็จะบอบบางแพ้ง่ายมากกว่าคนปกติเดี๋ยวพักสักพักก็คันละ ผิวแห้งกร้านสังเกตไหมคะว่าบางทีเรามองที่ผิวเราเราจะรู้สึกว่ามันหยาบกระด้างอะผิวแห้งเป็นขุยอันนี้ชัดเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นขุยๆที่ผิว ผิวไม่เรียบเนียนอะก็จะดูขรุขระไม่ smooth และอีกหนึ่งอย่างที่มองว่าผู้หญิงเรากลัวก็คือผิวหมองคล้ำนะ สีผิวไม่สม่ำเสมอ มันก็ทำให้ดูเป็นผิวที่มีสุขภาพไม่ดีอะวิธีแก้ก็คือต้องทำให้ผิวเนี่ยกลับมาแข็งแรงนะคะ โดยการมาซ่อม skin barrier นี่แหละให้แข็งแรง วิธีการแรกที่หมอง recommend ให้ทำนะก็คือใช้สกินแคร์สูตรที่หมองพูดถึงเนี่ยคือสูตรขายดีเลยนะ CeraVe Moisturizing Lotion นะคะ ตัวหมองเองใช้นับขวดไม่ได้แล้วนะ รีวิวไปก็นับรอบไม่ได้แล้วเยอะมาก Cerave เนี่ยเป็นแบรนด์เวชสำอางอันดับหนึ่งที่แพทย์ผิวหนังในอเมริกาแนะนำ สารออกฤทธิ์ก็จะเป็นตัวที่มาเน้นช่วยกู้ผิวอย่าง ceramide นะคะ เป็นสารประเภทไขมันที่ชื่อว่า sphingolipid ซึ่งเป็นหนึ่งในสารที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของผิวชั้นหนังกำพร้าหรือว่าชั้น stratum corneum เนี่ยนะคะ เขาเป็นตัวคอยเชื่อมให้เซลล์ผิวเราหรือว่า corneocyte เนี่ยค่ะที่กำลังจะผลัดออกมานี่นะเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบ พอผิวเรียงตัวเป็นระเบียบมันไม่มีช่องโหว่ใช่ไหมคะ โครงสร้างผิวเราก็จะแข็งแรง จุดเด่นก็คือเขาใช้ ceramide ถึงสามตัวด้วยกันในสูตรนะคะ ซึ่งปัจจุบันสกินแคร์ที่ใช้ในการบำรุงผิวแล้วมี ceramide ครบทั้งสามตัวนี้ก็หายาก ใช้ ceramide เอ็น พี ceramide เอ พี ceramide อี โอ พี มาช่วยเสริมชั้นผิวให้แข็งแรงให้ผิวชุ่มชื้นให้ผิวสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ได้ ก็ช่วยทำให้ผิวไม่แห้งลอกแล้วก็ลดการระคายเคืองได้ มองว่าเหตุผลหนึ่งที่คนใช้แล้วชอบเนี่ยคงไม่ได้เด่นแค่เรื่องของการที่เขามี ceramide เป็น active หลักอย่างเดียว แต่เขาใช้เทคโนโลยีเข้ามาจัดการกับตัว ceramide ด้วย เทคโนโลยีที่ว่าเนี่ยคือ Multi Vesicular Emulsion นะคะ เอ็ม วี อี เนาะเขามาช่วยปล่อย active สำคัญอย่าง ceramide ทั้งสามชนิด phytosphingosine แล้วก็ตัว capric triglyceride ที่อยู่ในนี้เนี่ยนะคะ เหมือนให้ค่อยๆปล่อยออกมาแล้วสารออกฤทธิ์เนี่ยจะทำงานได้ยาวขึ้น ข้อดีก็คือว่าสามารถคงความชุ่มชื้นผิวให้ได้ยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เขามีโซเดียมไฮยาลูโรเนตมาช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิว เขามีการทดสอบความสามารถของโลชั่น CeraVe สูตรนี้เนี่ยนะคะ ด้วยการให้อาสาสมัคร ยี่สิบสอง คนที่มีผิวแห้งผิวหนังอักเสบทา CeraVe Moisturizer Lotion รวมถึงทา CeraVe Moisturizer Cream ด้วยนะ แล้วก็เทียบกับครีมที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปอีกสามตัวนะคะ ที่ไม่มีส่วนผสมของ ceramide นะ พบว่าอาสาสมัครที่ทาโลชั่นแล้วก็ครีมของ CeraVe เนี่ยผิวชั้นนอกมีความชุ่มชื้นเพิ่มมากขึ้นกว่ากลุ่มที่ทาด้วยผลิตภัณฑ์ทั่วไป ที่ไม่มี ceramide ผสมอยู่ ก็ช่วยลดปัญหาผิวแห้งผิวอักเสบช่วยให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็ให้ผิวแข็งแรงขึ้น ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมนะคะ ใครที่กังวลเรื่องน้ำหอมมั่นใจได้ ผ่านการทดสอบ allergy test ก็ทำให้เรามั่นใจในระดับว่าผิวที่ระคายเคืองง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้ เขาเป็น non comedogenic นั้นคุณก็ไม่ทำให้อุดตันผิว เดี๋ยวหมองจะให้ดูตัวเนื้อโลชั่นเขาอีกครั้งนะคะ โลชั่นก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลย ไม่ได้ข้นหรือว่าแบบหนืดจนเกินไปนะคะ เกลี่ยง่ายคุณคุณ คือรู้สึกว่าชุ่มชื้นแต่ว่าไม่ได้เหนอะหนะผิวนะ ความรู้สึกหลังที่ทาเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหนอะหนะนะคะ แต่ว่าชุ่มชื้นผิวได้ดีมากเลย เป็นสูตรที่เหมาะสำหรับผิวธรรมดาไปถึงผิวมันนะคะ CeraVe Lotion เป็นสูตรที่หม่องต้องมีติดบ้านไว้อยู่ตลอด หม่องไม่ใช่คนผิวแห้งนะ แต่เป็นคนที่ทำงานในห้องแอร์ เพราะฉะนั้นระหว่างวันมันจะมีแห้งได้บ้าง เหตุผลที่เอามารีวิวรอบนี้ก็คือว่าหม่องไปทำเลเซอร์ที่หลังมา โอ้ยคือผิวทั้งแดงทั้งคันเกายิบเลยคุณคุณ CeraVe Lotion ก็เป็นตัวที่ช่วยชีวิตหม่องนะ ก็เอามาทานะคะ ช่วยบำรุงผิวช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว กับเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวได้ยาวนานแบบแทบจะตลอดทั้งวันเลยด้วย คนที่มีปัญหาผิวลอกผิวคันทาได้เลยนะ อย่างหม่องอะคือเกินเบอร์ผิวแห้งผิวลอกผิวคันไปแล้วพบทำเลเซอร์เนี่ยออกไหมคะ มันคันมากอะก็ต้องใช้ตัว CeraVe นี่แหละค่ะ แต่ก็จะมีการทายาร่วมด้วยคือทาสเตียรอยด์นะ แต่เราก็ไม่ได้อยากจะใช้สเตียรอยด์ตลอดนึกออกไหมหม่องก็จะใช้ CeraVe นี่แหละเป็นตัวหลักก่อน คือถ้าคนที่มีปัญหาผิวแห้งผิวลอกเป็นขุยไม่จำเป็นต้องรอทาหลังอาบน้ำเช้าเย็นนะคะ ระหว่างวันทาไปได้เลย เพราะว่ายิ่งบำรุงยิ่งจะเป็นการเติมอาหารให้กับผิว ยิ่งทำให้ผิวดูชุ่มชื้นดูอิ่มฟูมีสุขภาพดี CeraVe Moisturizing Lotion สูตรนี้นะคะคุณคุณขนาด สี่ร้อยเจ็ดสิบสามมิลลิลิตรค่ะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท เขาก็จะมีไซส์เล็กด้วย แปดสิบแปดมิลลิลิตรนะคะ อันนั้นราคา สองร้อยหกสิบ บาท คุณคุณที่สนใจนะ ก็หาซื้อได้ที่วัตสัน Boots EVEANDBOY ก็ได้ ที่บิวเทียมก็มีโรงพยาบาลแล้วก็ร้านยาชั้นนำก็มีนะคะ แล้วก็เขามีขายที่ Shopee ที่ Lazada ด้วยเช่นกัน หมองว่าสูตรโลชั่น CeraVe เนี่ยเป็นตัวจัดการปัญหาผิวที่ดี ด้วยความที่เขามี ceramide เป็นนางเอกในสูตรเนาะแล้วร่วมกับการใช้เทคโนโลยีที่มาตอบโจทย์ ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของแบรนด์เขาอยู่แล้ว ก็เป็นการช่วยให้ผิวชุ่มชื้นได้ยาวนานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พอผิวชุ่มชื้นขึ้นปราการผิวหรือ skin barrier แข็งแรงขึ้นใช่ไหมคะก็จะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ผิวถูกทำร้ายได้ง่าย ผิวก็จะไม่ระคายเคืองจากการที่เราโดนมลภาวะหรือสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีแถมในสูตรยังมี hyaluronic acid นะเป็นตัวเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวที่ดีตัวหนึ่งเข้ามาร่วมด้วย คือ CeraVe เนี่ยจัดเป็นสกินแคร์ประจำบ้านที่หม่องต้องมีเลยนะ อันนี้เอาติดไว้ตลอดจริงๆ คุณคุณที่ผิวอ่อนแอปราการผิวไม่แข็งแรงผิวขาดความชุ่มชื้น ผิวแห้งกร้านเป็นขุยไม่เรียบเนียนมีผิวหมองคล้ำคำว่าผิวหมองคล้ำมันเขาไม่ได้มีส่วนผสมของ whitening นะคะ แต่การที่ผิวสุขภาพดีจะทำให้เกิดการอักเสบของผิวได้น้อย เพราะฉะนั้นเขาก็จะลดปัญหาเม็ดสีผิวที่เกิดจากการอักเสบได้นะ พอผิวสุขภาพดีผิวก็จะดูเรียบเนียนสม่ำเสมอผิวดูสว่างใสขึ้น ใครที่ใช้ CeraVe Lotion สูตรนี้อยู่เป็นประจำอย่าลืมมาคอมเมนต์มามอยกัน และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรัก ฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูเรียมองไปแล้วค่ะ